สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขของโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้นะคะเช้านี้เราตั้งชื่อ random ว่าสิ่งที่คุณควรรู้และสิ่งที่คุณจะได้รับคือเรื่องอะไรนะคะและเมื่อไหร่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นนะคะเป็นรูปธรรมสักทีนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณควรรู้และสิ่งที่คุณจะได้รับและเป็นรูปธรรมหมายถึงว่าจับต้องได้เป็นเรื่องจริงนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะนี่คือวันอังคารที่สดใสเหมือนดอกกุหลาบสีชมพูนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณนะคะควรรู้และสิ่งที่คุณจะได้รับและเกิดขึ้นจริงในชีวิตคุณในเร็ววันนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางพระองค์มาสื่อสารกับท่านนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นใครตอนนี้นะคะสิ่งที่คุณควรรู้และควรกระทำนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในเดือนสิงหาสิบสี่วันนี้นะคะและสิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณจะได้รับสิ่งใดคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณจะได้รับและสิ่งที่คุณควรรู้คืออะไรคะ ขอบคุณค่ะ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 นะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะได้รับก็คือโชคลาภเงินทองที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นโชคลาภแบบฟลุกๆหนึ่งเหรียญและนะคะสิ่งที่คุณควรรู้นะคะมันกำลังจะจบเหตุการณ์บางเรื่องราวที่คุณเจออยู่นะตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถบอกใครได้เป็นเหตุการณ์ที่มันหนักหนาสาหัสสิบดาบเจอเพื่อนแทงข้างหลังเจอคนหักหลังเจอคนทรยศนะคะแต่ในร้ายก็มีดีในดีก็ต้องมีร้ายนั่นเองนะคะคุณจะมีบางคน จบกับปัญหาเดิมๆที่มันคาราคาซังมาเนิ่นนานการจบครั้งนี้ถามว่าคุณเจ็บปวดไหมมันก็ต้องเจ็บปวดอยู่ธรรมดาแต่มันก็จะมีโชคมาเข้าข้างคุณคือคุณจะมีโชคลาภโชคลาภเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะและตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจชีวิตของตัวเองนะคะอยู่กับปัจจุบันให้เป็นปัจจุบันนี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ Knight of คุณไม่ต้องเป็นกังวล Knight of Cup เก้าถ้วยคุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ นับจากนี้ตัวตนของคุณ คุณจะมีพลังงานดีๆ พลังงานบางอย่างที่มาชี้ช่องทาง แม้คุณจะเจอสิบดาบ แต่คุณจะได้มีโอกาสใหม่ๆ เจอเส้นทางลัดในครอบครัวคุณ โอกาสก้าวหน้า คุณจบครั้งนี้ แต่คุณจะก้าวหน้าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นเจ้าสัว เป็นมหาราณี เป็นมหาเศรษฐี เก้าถ้วยเพื่อก้าวสู่สิบถ้วย บางคนจะได้โชคลาภนะคะ โชคลาภมีเบบีนั่นเองนะคะ ถ้าคนแต่งงานแล้วคุณจะมีเบบีนะคะ congratulation ล่วงหน้าเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณได้ได้รับเป็น โชคครั้งใหญ่ของคุณ แล้วลูกของคุณนะคะ ก็จะนำเงินทองความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่ในชีวิตคุณ แต่ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจการงาน คุณอาจจะจบในเรื่องธุรกิจการงาน หรือว่าเจอเพื่อนหักหลัง แต่คุณจะไปเจอธุรกิจการงานใหม่ที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณและครอบครัวคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินีถือถ้วย เก้าถ้วยและก็ราชินีถือถ้วย ถ้าคุณเป็นแม่นะคะ หรือว่าเป็นผู้หญิงที่โสดที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป จงเชื่อมั่นในความพยายามของคุณ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนเมตตา คุณพร้อมที่จะ support ครอบครัวของคุณ คุณเป็นคนที่ใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ บริวารลูกน้องรักใคร่ แต่อย่างว่านะคะ คุณก็ บางคนก็ทำบุญกับคนไม่ขึ้น เขาเรียกว่าบางทีอ่ะ คุณใจดีกับคนไม่ถูกนั่นเองนะคะ ถ้าใจดีกับคนที่ถูกเขาก็จะจงรักภักดีกับคุณ แต่บางครั้งนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจ คุณก็เลยใจดีกับคนไม่ถูกในบางคนนั่นเอง ก็เลยทำให้คุณเสียอกเสียใจแบบนี้นั่นเองนะคะ คุณไม่ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การที่เราหวังดีกับเขา เขาไม่เห็นความดีเราก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่มีคุณค่า นั่นเอง เป็นคนที่มีความสง่าอยู่ในตัวอยู่แล้ว นับตอนนี้นะคะ ไม่ว่าญาติพี่น้องของคุณเข้ามาหาคุณ คุณก็ให้ความ support คุณช่วยคนอื่นได้ แต่คนอื่นไม่สามารถช่วยคุณได้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอยู่กับตัวเอง ศึกษาหาความรู้ คุณถนัดด้านไหน เอาความรู้ที่คุณมีมาศึกษาหาความรู้แล้วความรู้นั้นจะนำพาให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ อยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณเป็นคนที่เข้าใจคนอื่น ให้ความปรึกษาให้ความช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องการเงินการทองหรืออะไรต่างๆ แต่คนอื่นไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ คุณไม่เคยไปร้องขอคนอื่น เพราะอะไรคะ เพราะคุณเป็นคนที่คิดว่าคนอื่นอะไม่มีฐานะเท่าเทียมคุณ คนอื่นไม่สามารถช่วยคุณได้หรอก คุณลองมองกลับกันนะทีนี้ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว เขาอาจไม่ได้ช่วยเรื่องการเงินของคุณ แต่เขาอาจจะช่วยเรื่องนะคะ สภาพจิตใจคุณก็ได้ แต่ช่วงนี้เวลานี้พลังงานของคุณเต็มไปด้วยบุญบารมีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะบางสิ่งบางอย่างได้เดินออกไปจากคุณแล้ว อะไรที่มันสูญเสียไป คุณได้หมด passion ในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องความรัก ในเรื่องการงานก็ตามแต่ นับจากนี้ให้คุณได้รู้เลยว่านะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าสิ่งไหนไม่คู่ควรกับคุณ ก็ขอให้ปล่อยวางเท่านั้นเองค่ะ แล้วคุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ทรัพย์สินเงินทองก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้นี่คืออะไรคะ นี่คือเก้าเหรียญ เมื่อคุณโฟกัสให้ถูกจุด สิ่งที่คุณจะได้รับคือเรื่องการเงิน การเงินจะเข้ามา คุณจะมีรายได้ รายได้นี้ไม่ใช่รายได้เงินเดือน แต่จะเป็นรายได้บางสิ่งบางอย่าง รายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ รายได้จากเงินบำเหน็จบำนาญ รายได้จากการหย่าร้าง แล้วชนะคดีหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นรายได้แต่ไม่ใช่เป็นเงินเดือน เป็นโชคลาภแบบฟลุกๆนั่นเอง มีการสูญเสียก็ต้องมีการได้มานั่นเองนะคะ คุณอกหักเสียใจนะคะ หรืออะไรพลาดพลั้ง มีคนทรยศหักหลังคุณก็ตามแต่ แต่การสูญเสียมันน้อยกว่าสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Chariot ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย เพราะตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ให้คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณอีก ห้า ปี อีก สิบ ปี อีก ยี่สิบ ปี คุณจะประสบความสำเร็จ คุณตั้งเป้าหมายแล้วก็เขียนบันทึกเป้าหมาย ดูมันทุกวัน ดูมันทุกวันจนมันเป็นเนื้อเดียวกันกับจิตใจกับสมองของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือ The Chariot การที่โฟกัสที่เป้าหมายแล้วมุ่งสู่เดินทางไปสู่เป้าหมายที่คุณปรารถนา แล้วคุณจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จนคุณก็ไม่คิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ศึกษาอะไรก็ได้ที่คุณมีความสามารถที่คุณคิดว่าคุณเจ๋งคุณแน่ที่สุดณตอนนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ เส้นทางชีวิตใหม่ธุรกิจการงานใหม่ ประตูการงานของคุณเปิดแล้ว ประตูแห่งความรักของคุณเปิดแล้ว คุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณไม่อ่อม คุณไม่ยม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้เวลานี้เข็มทิศชีวิตของคุณหันไปทางทิศเหนือ และหันไปทางทิศตะวันออก ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะได้เจอคู่รักแท้ ถ้าคุณจะตั้งบริษัท คุณจะบริษัทของคุณจะเป็นบริษัทในอนาคตที่มีชื่อเสียงโด่งดังนั่นเองนะคะ และที่สำคัญคุณจะได้มีการเดินทาง การเดินทางครั้งนี้จะนำพาโชคลาภเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณจะเจอโชคลาภแบบฟลุกๆด้วยการเดินทาง บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วนับจากนี้คุณจะเจอสิ่งใดอีกคะ สองดาบนะคะ ไม่มั่นใจ มีคนไม่มั่นใจอยู่นะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เหมือนคุณอะถ้ามันไม่มีคู่แข่ง มันก็ไม่เกิดความท้าทาย เมื่อมันมีคู่แข่ง ก็อย่าลืมว่าคู่แข่งก็คือคู่แข่ง คุณจงเรียนรู้บทบาทของตัวตนของคุณ และเรียนรู้บทบาทของคู่แข่งนะคะ ถ้าไม่มีคู่แข่ง แล้วเราจะรู้ว่าใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะได้ไงคะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะชนะ คุณก็ต้องเรียนรู้นะคะ การเป็นผู้แพ้หรือว่าการเป็นผู้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้ด้วยตัวคุณเอง สร้างความมั่นถ้าคุณอยากเป็นผู้ชนะ คุณก็ต้องฝึกฝนเรียนรู้เหมือนนักกีฬาโอลิมปิกกว่าเขาจะรู้ว่ากว่าเขาจะเข้าสนามจริง เขาก็ต้องเรียนรู้และฝึกฝนให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะชนะศัตรูแม้ศัตรูเขาจะเป็นแชมเปี้ยนโลกก็ตามแต่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน นี่คืออะไรคะเจ็ดนะคะเจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบ คุณทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถบอกใครได้ แน่นอนความลับนี้ คุณอาจจะทำงานเบื้องหลังหรือทำงานลับๆอะไรที่มันเป็นลับๆ มันก็ดีค่ะ ถ้ามันมันไม่ใช่ธุรกิจสีเทานะคะ ความลับ บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่นะคะ คุณหมด passion กับบางสิ่งบางอย่าง ความลับนี้อย่าเพิ่งไปบอกใครตราบใดที่มันยังไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองต่อค่ะ The Tower มันจบแล้วค่ะ ความลับนี้จะถูกเปิดเผยในเร็ววันนี้ ถ้าเป็นความลับในสิ่งไม่ดี มันก็อาจจะถูกเปิดเผย แต่ถ้าเป็นความลับในสิ่งที่ดีนะคะ ชีวิตของคุณก็จะมีแต่สิ่งดีๆ นั่นเองนะคะ The Tower การจบจากบางสิ่งบางอย่างไม่จบได้ไงคะ เพราะมันขึ้นสิบดาบนะคะ มันให้คุณได้เรียนรู้ เมื่อคุณรู้ว่า เอ้ย มันกำลังจะจบนะให้คุณลุกขึ้นให้เร็ว แล้ววิ่งออกมา เหมือนสัญญาณแผ่นดินไหว เมื่อคุณรู้ว่า เอ้ย แผ่นดินกำลังจะไหว คุณก็ต้องวิ่งออกมาจากตึก เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีชีวิตรอด นั่นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของคุณแล้วนั่นเองค่ะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะนะคะ เห็นไหม The Tower เหมือนดวงชะตาของคุณเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งใดที่คุณจะได้รับรู้ และสิ่งใดที่คุณนะคะจะได้รับนะคะ คุณได้รับรู้แล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะ คุณก็ให้ระวังตัว ระวังตัวแต่อย่าระแวง แล้วนี่มันคือโชคชะตา มันคือจังหวะชีวิตของคุณ ให้คุณได้เข้าใจว่าคุณอย่าไปดึงชะตาตัวเอง สมมุติว่าคุณได้ออกจากงาน คุณก็ปล่อยวาง ก็หางานใหม่ หรือว่าคุณได้ออกจากงานจากปุบปับ คุณก็หางานใหม่ไม่เป็นไร เราก็ยังมีเงินก้อนหนึ่งที่เขาให้ค่าชดเชยเรา เราก็เปลี่ยนเงินก้อนนั้นเป็นการทำงานใหม่ อาจจะเป็นทำงานฟรีแลนซ์หาช่องทางใหม่ๆ ให้กับตัวเอง นั่นคือเส้นทางชีวิตของคุณ บางทีคุณเป็นลูกน้องคนมานาน เมื่อเจอจังหวะชีวิตนี้ คุณก็ได้เป็นนายของตัวเอง นี่คือเส้นทางใหม่ของคุณนั่นเองต่อค่ะ นะคะ The Wheel of Fortune บางท่านนะคะ จะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่ ไม่ใช่โชคลาภแบบ แบบน้อยๆนะคะ แต่เป็นโชคลาภครั้งใหญ่ เพราะว่าหนึ่งเหรียญขึ้นกับ The Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ ดวงชะตาโชคลาภเงินทองมาพร้อมกันนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ my god สาธุสาธุนี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ The Emperor นะคะ ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ วันนี้เป็นวันอังคาร เราจะบอกว่าที่จริงอ่ะ เราจะตั้งชื่อพระองค์ท่านแล้วตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าเราไม่กล้าชื่อตั้งชื่อพระองค์ท่านนั่นเองนะคะ เราเอ่ยถึงวันอังคาร ถ้าวันนี้วันอังคารคุณได้ไปสักการะท่านนะคะ ไปขอความสำเร็จจากพระองค์ท่าน คุณก็จะได้ประสบความสำเร็จ คุณจะได้เดินทาง บางคนจะได้เดินทาง เดินทางแล้วคุณจะเจอคู่รัก คู่ใคร่ คู่เสน่หา แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณภายในวันนี้นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับเงินทองนะคะ ท่านจะชี้เส้นทางชีวิตให้กับคุณนั่นเองนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยธุรกิจของคุณที่คุณวางไว้ สิ่งที่คุณจะได้รับคือความสำเร็จในชีวิตของคุณ ความสำเร็จในธุรกิจการงานของคุณ การที่คุณสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง นั่นไม่ นั่นคือบทเรียนและมันไม่ใช่ของคุณที่แท้จริง ของคุณที่แท้จริงคือปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จถ้าคุณได้ไปสักการะท่าน ไม่ว่าจะสักการะที่บ้าน ถ้ามีรูปพระองค์ท่านนะคะ คุณก็สักการะ อย่าลืมเป็นดอกกุหลาบสีชมพูหรือสีแดงนั่นเองนะคะ ถ้าคุณคิดถึงพระองค์ไหนเห็นรูปนี้แล้ว คุณคงจะได้คำตอบที่ดีที่สุด และเราไม่คิดว่าเราจะเอาเอาสำรับดอกกุหลาบมา แต่เราอยาก เรารู้สึกว่า เอ้ยวันนี้เช้านี้ต้องเอาสำรับนี้มาเปิดนั่นเองนะคะ และนี่คือสิ่งที่ท่านจะประทานพรให้คุณธุรกิจการงาน ถ้าคุณอยากให้ธุรกิจการงานของคุณประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่เปิดร้านใหม่ เปิดกิจการใหม่นะคะ แล้วก็ทำบ้านใหม่ สร้างบ้านใหม่ เข้าบ้านใหม่ ทำบุญขึ้นบ้าน ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ชีวิตของคุณนะคะ นับจากนี้จะมีแต่ความสุขความสำเร็จภายในเดือนสิงหา อุปสรรคที่คุณไม่มีความมั่นใจ คุณจะคลี่คลายได้ แต่ถ้าคุณไม่มีความมั่นใจจริงๆ ให้คุณปรึกษาผู้ใหญ่ที่คุณเคารพและศรัทธา แล้วผู้ใหญ่คนนั้นจะช่วยคุณได้ แต่ถ้าเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะคะ คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่อะไรคะ นี่คือ ดี เอ็ม เพจ นะคะ คุณเกิดมาถ้าใครยังไม่มีคู่รัก คุณไปขอพรกับองค์พระองค์ท่าน ปิยะมะมะนะโมพุทธายะ ข้าแต่ฝ่ายละฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพเจ้านายอะไรก็ว่าไปนะคะ ต้องพูดเป็นสรรพนามนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน แต่ห้ามขอนะคะ ถวายพระพรท่านพระองค์ก็ท่านก่อน แล้วก็ให้ท่านประทานพรให้เรา ไม่ได้ขอนะคะ แต่ให้ท่านประทานพรให้เราประสบความสำเร็จธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าคุณยังไม่มีคู่ คุณก็ขอคู่ให้ท่านประทานพรคู่ที่เหมาะสมและคู่ควรมาให้คุณนั่นเอง แล้วนี่คือ ดี เอ็ม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะได้เจอคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาในเดือนสิงหาคม หรือนะคะ ถ้าคุณไม่อยากมีคู่รักคู่ใคร่ธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ศึกมาศึกษาหาความรู้มา คุณจะได้เจอคำตอบในเดือนสิงหาคมนี้แหละค่ะ ถ้าคุณอยากหาคำตอบให้ได้ คุณอยากสอบราชการได้ หรือคุณอยากทำธุรกิจประสบความสำเร็จ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดี คุณไปไหว้ท่านที่ลานพระบรมรูปทรงม้า ตอนช่วง สิบแปดนาฬิกาหรือตอนไหนก็ได้ ประตูวังเปิดตลอดถึง สิบแปดนาฬิกา ให้คนเข้าตลอดนะคะ เนื้อหาหรือว่าคุณไหว้พระองค์ที่บ้านก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ดี เอ็ม เพ และก็ The Emperor คุณเกิดมาคู่กัน คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง และธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่โชคลาภเข้ามา เข็มทิศชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณเจอมาหนักหนา The Tower บางสิ่งบางอย่างจบออกไป เพื่อจะคัดกรองสิ่งที่ดีและคู่ควรมาสู่คุณ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณเป็นคนโคตรใจดี ความใจดี ความมีเมตตา ความมีบุญบารมีของคุณนี่แหละค่ะ สั่งสมให้คุณได้เจอผู้ชายเป็นนักธุรกิจที่มีอายุมากกว่าคุณเป็น ถ้าใครโสดนะคะ คุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่ที่ มีอายุมากกว่าคุณ และก็เป็นนักธุรกิจ ที่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ แต่ถ้า นะคะ ใครปรารถนาสิ่งใด คุณก็ไปขอกับพระองค์ท่านณเช้าวันนี้นั่นเองนะคะ แล้วผลลัพธ์จะเกิดขึ้นในวันที่แปดเดือนแปดนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือสองไม้เท้า สองไม้เท้าคือนะคะ บางสิ่งบางอย่างในเรื่องการงานนะคะ ตอนนี้คุณวางแผนทำเรื่องการงานธุรกิจที่สองคุณ คุณจะมีหุ้นส่วน หุ้นส่วนนี้อาจจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตที่เข้ามา support คุณ คุณปรารถนาอยากให้มีคนเข้ามา support คุณบ้าง เหมือนคนอื่น คุณก็จะได้มีคู่ครองคู่ใคร่คู่รักคู่เสน่หามาเป็นคู่คิด คู่คิดหรือเป็นหุ้นส่วนคุณก็ได้ หรือบางคนอาจจะได้เจองานใหม่ๆ การเดินทางครั้งนี้ทำให้คุณได้เจองานใหม่นะคะ คุณอาจจะออกจากงาน อาจจะโดนออกจากงานธุรกิจล้มละลาย แต่หนทางชีวิตใหม่ไปขอพรกับพระองค์ท่านนะคะ ณ ช่วงเดือนสิงหา หรือวันนี้ก็ได้ขอช่วงเวลาไหนก็ได้นั่นเอง เพราะว่านี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ เมื่อคุณได้เห็นคลิปนี้ และสิ่งที่คุณควรรู้ว่า ความลับนี้สิ่งที่คุณได้รับและความลับนี้มาจากนะคะ พระองค์ไหนนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ อันนี้คืออะไรคะ นี่คือราชินีถือดาบ คุณมีความเก่งทั้งบู๊ คุณเก่งทั้งบุญ ด้วยความที่คุณนะคะ เจอปัญหารุมเร้า เจอปัญหาอุปสรรค ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดู ตอนนี้คุณใจดีกับคน ใจดีจนไม่รู้ว่าคนไหนมาดี คนไหนมาร้าย คุณไม่ทันเกมคนอื่น จากที่ประสบการณ์คุณได้ศึกษามานะคะ คุณได้เจอคนมากหน้าหลายตา ความเจ็บปวด ความที่โดนแทงข้างหลังหรือหักหลังอะไรก็ตาม มันทำให้คุณได้เจอวัคซีนที่ยิ่งใหญ่ คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณกลายเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว นะคะ เขาเรียกว่าแข็งนอกอ่อนใน คุณเป็นคนใจดี เคยเป็นคนใจดีมาแล้ว และวันนี้คุณกลายเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่ง มีวัคซีนป้องกันเชื้อโรคตัวร้าย เชื้อโรคพวกนั้นไม่ใช่เชื้อโรคที่แท้จริง แต่เป็นเชื้อโรคของมนุษย์นี่แหละค่ะ มนุษย์ที่มี negative มีพลังงานลบๆ มีพลังงาน toxic ใส่คุณ จะมาในรูปแบบไหนนะคะ คุณก็ไม่ต้องกลัว เพราะคุณเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีอยู่แล้ว ตอนนี้เวลานี้กว่าจะขึ้นเป็นราชินีถือดาบได้นะคะ ผู้นั้นคือผู้ที่มีความสามารถมีบารมีขั้นสูงสุดนั่นเองนะคะ มีความฉลาด คุณได้ตื่นรู้แล้วนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ความสุขในครั้งนี้เป็นความสุขที่น่ามหัศจรรย์ และความสุขที่มีแต่ความ มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองต่อค่ะ ห้าดาบ นะคะ ในบางเรื่องราว ถ้าคุณตอนเนี้ยนะคะ ห้าดาบคุณจะกลัวอะไรคะ เพราะว่าคุณคือราชินีถือดาบ แต่ถ้าเป็นผู้ชาย เราบอกเลยว่าให้คุณลุกขึ้นสู้ให้เร็ว มองคนที่อยู่ใต้น้ำ เงาใต้น้ำเหมือนเงาในกระจกคุณ ไม่มีใครปลอบโยนคุณได้ นะคะ การที่คุณยอมแพ้นะคะ ใช่ว่านะคะ ทุกคนจะอาลัยอาวรณ์คุณนะคะ การที่คุณยอมแพ้แค่ครั้งเดียว แต่กลับไปเริ่มต้นใหม่ ชีวิตคุณจะยิ่งใหญ่มากกว่านี้ นั่นเองนะคะ คุณเคยยอมแพ้ คุณเคยเจอปัญหาที่รุมเร้า ให้รู้ว่าเวลาคุณถูกทำหรือว่าเจออุปสรรคปัญหา คนที่อยู่ข้างคุณก็คือคนที่อยู่ในเงาน้ำหรือในกระจกคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้นะคะ ฝันร้ายของคุณได้จบแล้วนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ ให้คุณได้รู้ว่าเมื่อมีคนเข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ คุณก็จะได้เรียนรู้ และนี่คือคู่โซเมต คุณการเดินทางในเดือนสิงหาคุณจะเจอคู่โซเมต ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายนักธุรกิจเป็นคนแดนไกลนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่สวยเหมาะคู่ควรเป็นแม่ของลูกคุณ มีทั้งความฉลาด เหมือน เหมือนต้มยำ เหมือนผัดขี้เมา กลมกล่อมนั่นเองนะคะ นี่คือ The Soulmate คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงการเดินทางทำให้คุณได้พบเนื้อคู่ บางคนได้เดินทางไปต่างประเทศ นั่นเองแต่บางคนไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่ก็จะเจอด้วยความบังเอิญนั่นเองค่ะ นี่คือ Two of Cups แต่ถ้าคนเป็นครอบครัว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นในเดือนสิงหา โชคลาภจะมีเข้ามาเป็นโชคลาภใหญ่ เป็นโชคลาภทั้งสัตว์สองเท้า ถ้าใครอยากจะมีเบบีคุณจะมีเบบีถ้าใครอยากจะแต่งงาน คุณจะได้แต่งงานหาฤกษ์งามยามดีแบบกระทันหัน แต่ถ้าใครไม่อยากมีก็รักตัวเองเท่านั้นเองค่ะ แต่ถามว่าจะมีคนเป็นคู่ไหม มีค่ะ เพราะว่าขึ้น The Empress และ The Emperor นั่นเองค่ะ ไม่มีทางที่คุณจะไม่มีคู่ นอกจากคุณจะไม่เลือกนั่นเอง คุณก็อยู่แบบสดๆ สวยๆ คุณก็อยู่แบบหล่อๆ รวยๆ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน นี่คืออะไรคะ นี่คือห้าเหรียญค่ะห้าเหรียญคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนะคะ คุณกำลังจะได้เดินออกมาจากความขาดแคลน ถ้าตอนนี้คุณปรารถนาห้าเหรียญแล้วก็ห้าอะไรคะ ห้าดาบ คุณปรารถนาจากหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนจริงหรือไม่นะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณปรารถนาคุณไปขอกับท่านเลยค่ะ ถ้าตอนนี้คุณพึ่งพาใครไม่ได้ หรือพึ่งพานะคะ ดวงดวงของคุณอาจจะตรงกับชะตาของท่าน อาจจะเชื่อมกับท่านกับพระองค์ท่านก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะขึ้นห้าเหรียญถ้าตอนนี้นะคะ คุณคิดว่าคุณพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้ คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสด็จพ่อรอห้าเราพูดตรงๆเลยค่ะนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ถ้าคุณมีอยู่ที่บ้าน คุณก็อธิษฐานจิตถึงพระองค์ท่านนั่นเองค่ะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา เพราะวันนี้ท่านมาโปรดคุณแล้ว นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรับรู้นะคะ ถ้าคุณศรัทธาในพระองค์ท่าน ถ้าคุณอยากสำเร็จจริงๆ ให้ อ่าเอ่ยพระนามท่านว่าจุฬาลงกรณ์แล้วคุณจะสำเร็จตามที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ พระองค์รักและเอ็นดูนะคะ โปรดปรานคุณมากสิ่งที่คุณจะรับรู้แล้วคุณได้รู้แล้วคืออะไรคะคุณจะมีโชค คุณจะมีลาภแล้วคุณจะเจอคู่ครองที่เหมาะสมและคู่ควรซึ่งกันและกัน อุปสรรคปัญหากำลังผ่านไป เรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนไป เข็มทิศชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ นี่คือโชคชะตาของคุณ คุณกำลังจะได้เดินออกมาจากความอ่อมความยมในเดือนสิงหาคมนี้ แล้วคุณจะได้เจอคู่ที่เหมาะสม เป็นคู่สร้างคู่สม คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับภายในเดือนสิงหานี้ธุรกิจการงานอะไรที่คุณเจอแบบหนักหน่วง คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหานะคะ โชคชะตา คุณจะมีโชค มีลาภมีทรัพย์สิน ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้ว จะมีคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนอุปสรรคปัญหา ธุรกิจการงานของคุณก็เหมือนกัน เพราะขึ้น The Emperor และ The Empress ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่รัก คุณก็ได้คู่รัก คุณอยากจะมี baby คุณก็มี baby แต่ถ้าคุณอยากเป็นคนโสด คุณก็โสดแบบสวยและหล่อมาก รวยนะคะ สวยหล่อรวยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เพราะมันขึ้นนะคะ Two of Cups The Lover แล้วก็นะคะ The Strength คุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้ชายที่มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณปรารถนาวันนี้เช้านี้นะคะ ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปสักการะท่าน หรือที่บ้านคุณมี คุณก็กลับมาจากตอนเย็นมาสักการะท่านก็ได้ หรือว่านะคะ คุณอยากสักการะตอนไหนเวลาไหนช่วงเวลานี้ท่านมาโปรดคุณแล้ว ธุรกิจการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ